ก่อนเข้านอน
เม้นก่อนเข้านอน
กดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 500,000 sub ไปด้วยกันพี่นาคค่ะ มาแล้วค่ะ
หยุดหยุด หยุดทำพี่ผมได้แล้ว
น้องต้ากลับมาภาคนี้
มีแค่กู
มีแค่กู
ผีวายเหรอ
เออผีวายเหรอ
อีพี่นาคแต่ละรอบเนี่ยกูว่ากูไหว แต่อีรอบนี้กูเอาไม่อยู่จริง
ผีห้าภาคเลยอีสัตว์
นี่ใครเป็นผีพี่นาคเนี่ย
พวกเราไปทำอะไรให้มันเหรอครับ
เด่นคุณ
มันถึงจะฆ่าพวกเราทุกคนขนาดนี้เนี่ย
เพราะพวกพี่ เป็นเพื่อนผม
ต่อให้สู้ มาทุกพี่นาค
เนนพอจะมีคาถาหรือแบบอะไรที่มันไล่ผีได้ไหมคะ มีไหม
เนนไม่มีหรอก แต่น่าจะมีอยู่คนนึงสามารถช่วยพวกพี่ได้
อุ้ยน่ากลัวมากอ่ะอุ้ยน่ากลัวมาก
ใครอ่ะ ลูกเสือ
จะได้จริงนะ
ดูยังไงก็มิดอีเนี่ย
มิจฉาชีพ
โอ้
เคลียร์พื้นที่
พี่มีนก็มา อุ้ยอุ้ยเอาแล้วใครอ่ะ
ผีมัน ภาคนี้ผีมันเขาเรียกอะไรอ่ะ
กระโปรงเหรอ
ตาต่อตาฟันต่อฟันเลย
ที่มีตำนานสิ่งลี้ลับอาศัยอยู่
พี่แพรรี่กูขอโทษ
อ้าว
สิง
เป็นอะไรกันไอ้ชั่วนั่น
อุ้ย
มันเป็นเรื่องระหว่าง
เดอะบูลลี่วัยเด็ก
คนอื่นไม่เกี่ยว
อ๋อนี่ไงรักกันรักกัน
เขาไม่เห็นมึงเป็นพี่น้องหรอก
แต่ศึกครั้งนี้ เอาละอันนี้เริ่มบัวผันแล้ว
ไม่มีวันอโหสิ
ครั้งนี้พวกเราจะไม่หนีอีกแล้วจะเชื่อ
เรา
จะกลายเป็นผู้ล่าแทน
กูจะฆ่า
เลือด
ที่มึงรัก
เฮ้ย
ว้าวพี่นาค
เลือดเลือดเลือดที่หน้ากูไม่ได้เลือดมาจากหน้ากูเปล่าเลือดกู
พูดไปเรื่อย ควรตายดอก
ดูมาทุกภาคเยี่ยภาคนี้ ผีวาย <laughs> แล้วไม่ คือไม่น่าเชื่อว่าเราอยู่มากันจักรวาลพี่นาคมันทั้งหมด5ภาคตอนแรกคิดว่าภาค3อะตั้งแต่ภาค3ดูเป็นต้นไปอะมุกตันละ <laughs> แต่ว่าเขา ก็สามารถแบบ
ใช่ค่ะ
ทำให้เป็นจักรวาลได้
พี่เด่นคุณมาเป็น ผีที่มากเลย
มันเอาตัวละครในเรื่องนั้นอะคนอื่นอะเป็นเส้นเรื่องหลักเพราะว่าภาคก่อนหน้าก็เป็นมินแบรนอะไร
เอาตัวละครเพื่อนมาเป็นเส้นเรื่องหลักแล้ว
สัปเหร่อ2มาแล้ว
ทุกคนสิตกแต่ เก็บของเมียบ้านฝนสิตกฝนสิตกจอยจอยเมียบ้านก็เรียกฝนสิตกป้าสิพามาให้แม่ ป้าอยู่ซ้ายสิมาพาได้โอ้ย ว้า
จบ
ล้มหัวเลยเหรอ
ก็บอกให้เมียบานบ่เมียบักฮะอียาย
นี่คือเสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้านเด้อ
ตายเลยอ่ะอีดอก
คือมื้อนี้หมู่บ้านของเขาก็มีคนตายอยู่คนหนึ่ง ซึ่งคนตาย กับพ่อแม่ผู้อื่นผู้ไกล ก็คือยายจอยนี่ละ
จักรวาล
โอ้ไม่เลยอ่ะ
คือตายอีกแล้ว หมู่บ้านนี้มีคนตายอีกแล้ว
รอด งานศพกูบอก
เฮ้ย
ไง
ยาย
อีหยัง
ฟื้นจากความตาย
ตอนยายตายยายไปยังไงครับ เมื่อวานผมไปฟังยายจอยแล้วบอกเกี่ยวกับโลกหลังความตายมาก ผมเพิ่งพากูไป research นะ
research ยัง
ฟื้นจากความตายอ่ะมึง
ฟื้นจริงหรือว่า
เจฟฟี่ลองเป็นหมอที่ทำการสัมภาษณ์คนที่ตายแล้วฟื้นประมาณ 5,000 คน 55% พวกเขาเชื่อว่าโลกหลังความตายมีจริง
เป็นหนังแบบ
ของเสียเวลา อีกโลกหนึ่งแน่นอน
โลกหลังความตายแล้ว
ในเรื่องอินเตอร์สเตลล่าไอ้ตัวเลขที่คล้ายๆแต่ว่าลอย
แต่ว่าสัปเหร่อก็ไปหมดกันนะ
ล่างเนี่ยมันซื้อเลข โอ้ยเอ้ย
สหายทั้งหลายต้นไม้พ่อสิแม่ได้
เฮ้ยทำยิ่งใหญ่อยู่แล้ว
เป็นเรื่องความเชื่อ
จักรวาลสู่ธรรมชาติ
เพื่อบุญ
พ่อครับคือเป่าคอยนะครับ
โลกหลังความตายมีจริงบ่ครับไม่จริงเซโร่นอกจากยายจอยที่ตายแล้วฟื้นแล้ว มีผู้ใดตายแล้วฟื้นอีกบ่ครับ
แฝดบ่ครับ
มันจะมี AI ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า ChatGPT
อย่างว่าแม่น ChatGPT
อ๋อมันกำลังใส่ไฟฟ้า
มึงถึงกูไว้นี่บ่
ความตาย
สู้สองคนอย่างตายบ่
มีไว้ให้เข้าใจ
การดี เป็นอย่างที่อย่าง
ความตายมันกับบ่น่าสิมีไว้ให้ศึกษาบ่วะ มันน่าสิมีไว้ให้เข้าใจวะ
ทุกสิ่งบนโลกใบนี้มันก็ต้องมีอายุขัยบ่วะ
มีอยู่ก็ต้องมีไป
จะไปศึกษามันทำไมก็ เข้าใจมันก็พอ
มึงเคยได้ยินว่าที่มันเหมือนว่าไว้ ว่าความหักมันขาวหลายๆเจีย แต่ว่าความใต้
ดูหนังดีนะ
มันขาวเลยเจียเดียว
เขาดีตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วอ่ะ อุ้ย สมปล่อยมากเมื่อกี้
ฉันกูถามคำถามหนึ่งอย่าบอกว่า
เป็นหยังเขาจังต้องเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพอ่ะเพราะว่าคันเอากาแฟล้างหน้า ตามันจะแข็ง
เว้ย เธอจำเรื่องนี้ได้ไหมเทอม3อ่ะที่เขาเล่นคู่กันในเรื่องที่หัวขาดอ่ะผู้หญิงคนเมื่อกี้ อ่ะ12 กุมภาพันธ์
นะคะ
ทุกโรงภาพยนตร์กำหนดการชาปนกิจ กิ่งแก้ว อันนี้ฉันได้ข่าวว่าเป็นหนังมาสร้างจากเรื่องจริง
กลัวผี
หน้าอย่างนี้
กลัวผี
ดูหน้าตัวเองน่ากลัวกว่าอุ้ยเหี้ยตกใจ
กิ่งแก้ว
ใครเล่น
พี่สาย
แต่งตัวสวยๆนะ
ทำไมต้องแต่งตัวสวย
ๆจะได้ออกใบจากคุกอ่ะ
ตำนานหลอนบางขวาง
ความตาย ไม่น่ากลัวหรอกแต่การหันหลังให้กับคุณงามความดีต่างหาก
มันผีอีกรอบ
ที่น่ากลัวกว่า
เฮ้ย พี่กันนภัส
ธงสีขาว
ทะลุหมดเลยเหรอ
สถานีปากช่องจันทึก
แก้วเป็นคนโทรไปเรียกเงินกับพี่วรภา ใช่ไหม
ฉันไม่ผิด
โดนยัดเหรอ อุ้ยน่ากลัว
แก้วมึงไปรับน้อง
รับเด็กแล้วเด็ก แก้วช่วยด้วยคืออะไรอ่ะอ๋อเขาไปช่วยเหรอ
ว่าใช่
เขาไปช่วยเนี่ยนะแก้วช่วยด้วยเด็กยังตะโกน
จำเลยยืนกรานว่าไม่ได้ฆ่า แต่หลักฐานมีดกับเลือดเด็กในมือจำเลย ถือเป็นหลักฐานที่เชื่อได้ว่าจำเลยลงมือฆ่าเด็ก
เอา
อ๋อแล้วมันเป็นผีที่มาทวงความยุติธรรม
เออโดนโยนไงเพราะว่าเขาก็ดูรักเด็กอยู่นะ อุ้ย นี่คืออะไรประหาร อุ้ยมาก ไม่ได้ทำจริงคือแย่มาก พอแล้วกลับมา
อุ้ยพี่สายป่าน
แก้แค้น
อ๋อ
อ๋อสิง
อุ้ย อุ้ย ตบผี กิ่งแก้ว29 มกราในโรงภาพยนตร์ค่ะตอนนี้เข้าแล้วถ้าใครได้ดูคลิปนี้
ตอนแรกได้ยินชื่อนึกว่ากิ่งแก้วซีฟู้ด ตกงงเลย
กิ่งแก้วชากใบชากใบการกิน
ฉันนึกว่าเป็นอ่อนหนังตลก comedy กิ่งแก้วซีฟู้ดหรือเปล่าแต่เรื่องนี้น่าสนใจต้องรอติดตามเพราะรู้สึกว่ารวมนักแสดงชั้นนำหมดเลยนะฮะต้องไปติดตามเลยเร็วๆนี้นะ
ใครอยากฟังเรื่องราวก็ไปลองฟังก่อนจะได้เผื่อไม่เขาเรียกอะไรจะได้ทำการบ้านก่อนไปดูราคี Be On Cloud มาแล้วจ้า
ราคีนี่คือบุปผาปะ
เปลี่ยนเป็นราคีแล้วหนังที่ยังไม่ตั้งชื่อวันนี้มีชื่อแล้ว
โอเค
แต่คือใช้ออสการ์อพาร์ตเมนต์ที่แบบ บุปผา
อันนี้คือแบบอันนี้มาก อันนี้เลยอะ
เอ้า
สบู่รัก เอ้า
ตกมาตาย โอ้ย ตายคาอุ้ยท่า
กลัวเลือด
ท่าโมเดลมากอุ้ยแม่มอง
พี่ปราณคะน้ำใสอยากคุยเรื่องพี่มารีตายค่ะ
พี่มารี
ที่เสียเขาไปไม่ได้
โอ้ย โอ้ โห อาโปเล่นเป็นเมียอิงฟ้าเหรอ ไม่ใช่ขอโทษ
แฟน
ความรู้สึกที่พี่มี
เมื่อกี้มันอยู่กัน ทำกันแรงก็ข้างล่างห้องข้างล่าง
โอ้แต่มันมีความตลกอยู่นะคุณแม่ โอ้ โห
โอ้โหเสียงใครข้างบน
โอ้ตาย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 
เสร็จแล้ว
ความรู้สึกที่พี่มีต่อพี่มาลี มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
ว้าย
ผู้หญิงคนนี้เขาอันตรายมึงต้องยอมรับมันได้แล้วเว้ยมึงจะอยู่กับคนที่เป็นกูรักเขา
อุ้ย อ๋อคือเป็นผี
มึงสิเว้ยบ้าคนตายเหี้ย
เหี้ยดาผี
มองไปข้างบนดิ
เฮ้ย อุ้ย
กูรู้นะมึงรักเขาอะแต่มึงจะมาอยู่แบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเขาตายไปแล้วนะเว้ย
พูดเหี้ยอะไร
โอ้ยมาหมดเลย
ผมอยากให้คุณอยู่ตรงนี้กับผมอยู่ตลอดไป
รอดรัก โอ้ยมีปากผีด้วยนะ
ถ้าฉันไม่ใช่มารีที่คุณรู้จัก
มารีลูกแมวเหมียวหรือเปล่า
อย่าตุ้งนะอย่าตุ้งนะ ไม่
ผมรู้จักคุณ
โอ้ อีฟ้าแต่ละบทบาทเนาะ อุ้ย
อ้าว
มันดูมีความหลอนบวกตลก feel นี้แหละที่หนังไทยต้องการ
26 กุมภาพันธ์ไฟดับ Happy birthday ไปดูกันได้ค่ะ26 กุมภาพันธ์ค่ะ Ghost Board กล่องผีสุ่มวิญญาณ อุ้ย
อ๋อนิวยอร์ก อุ้ย Stranger Things มากคือ Stranger Things มาก
สะดวกรัชโยธิน
งงว่ะชื่อ
ผู้ใดพลาดพลั้ง เริ่มเล่นไปเสียแล้ว
อุ้ย
จงเล่นให้สิ้นสุด
เหมือนผีถ้วยแก้วอุ้ย เวอร์อยู่นะ CG อ่ะ
จะต้องมีอันเป็นไป
บอร์ดเกมเหรอ
ผีอุ้ยน้องหมีภู เฮ้ยหล่อนอยู่นะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
นี่น่ากลัวมาก
นี่แค่ teaser อุ้ยหน้างานศพ โอ้แม่งมีหลายผีมากกับมึง ขอกล้องผีสุ่มผีปะ อุ้ยอันนี้น่ากลัวต้นกล้วย กล่องผีสุ่มวิญญาณ12 มีนานะคะอุ้ยน่าดูนะน่าดูมันมีความแบบลุ้นและเป็นผีแบบแฟนตาซีอ่ะ
ดีนะน่าดูนะ
แค่ teaser ทำออกมาก็
น่าดูเลยอ่ะเราไปดูกันทุกคน
พนอ2
เด็กนั่นอยู่ไหน
ยินดีด้วยนะครู
เอ้าพี่แจ็คกับพี่
เชอ
เชปาน
ผมให้โอกาสครั้งสุดท้าย
อุ้ย
เด็กนั่นอยู่ไหน
วันนี้พนอรับน้องวันแรกอะพนอเดินมาใครก็ไม่รู้อะ สงสัยจะเป็นเพื่อนใหม่
อ้าวพิมมา
ไอ้พวกพี่พวกนั้นอะ
แม่งโคตรน่ารำคาญ
ครูฮาร์ด
น่าจะหาเรื่องอะไรกันนะกันหนา
อะไรมึงอยู่อีปีศาจ
โอ้
อย่าไปยุ่งกับเพื่อนกู
อันนี้ที่ก่อนจะเป็นครูพนอเหรอ
เอหิภาวะปิสา จะมาเลสูมามัง
ใครอ่ะ
โอ้ใช้บุหรี่เป็นทูบว่ะ
ช่วงนี้มีคนมาถามเรื่องพนอปะ มี
พี่ชิน
มึงคิดว่าใครที่อยากเจออีพนอมากที่สุดอะ
นี่เป็นแบบ ความเกลียดชังที่เล่นถึงตาย
เล่นเพื่อนมันไปด้วย
อุ้ย
ดูซิมันจะทนเห็นเพื่อนมันตายต่อหน้า
อ้าวดีน่าบริกเอนเตอร์เทนเมนต์ อ้าว
โอ้ตายแล้ว กำลังจะมีคอนใหญ่เสียโฉมแล้วเนี่ย
อยู่กันดีๆไม่ได้ มันคงต้องตาย
อย่าท้า
พนอมันจำทุกอย่างได้แล้ว
อ๋อภาคที่แล้ว
เองต้องฆ่าพนอ
ฮะจะไปฆ่าเขาไหม
ก็ไม่งั้นทุกคนจะต้องตาย
อย่างพวกมึงสมควรตาย
อุ้ย
อุ้ย
คนเลิศ
มันจำทุกอย่างได้แล้วโอ๊ย
พวกมึงอยากเล่นของกันนักใช่ไหมกูจะสอนให้เองว่าเล่นยังไง
ว้าว
นอสอง ว้าว อุ้ยตำนานมากอีไฟเนี้ย
ชื่อเล่นแล้วกัน
นี่เพื่อนในไม่ใช่หรอ
ไปหาดูได้นะคะตอนนี้น่าจะมีลงอยู่
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ